ครับสวัสดีครับ ผมสายชนอีสานลั่นทุ่งใต้ครับผมวันนี้มาอยู่ที่ สุราษฎร์ธานีครับ อำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับที่บ้านของผมเองครับที่สวนยางครับที่สวนยางที่สุราษฎร์นะครับ วันนี้ก็มา ภารกิจมีธุระและก็คืนนี้คิดว่าจะมาทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดูกัน พาอวนมา จะลงอวนดูว่าจะได้ปลาไหม จะมาลองดูกันครับเดี๋ยวลองดูกัน หมายที่เรามาก็เป็นป่าปาล์มนะป่าปาล์ม เป็นป่าปาล์ม ข้างสวนของ สายชนอีสานลั่นทุ่งครับครับผม เดี๋ยวมาดูหมายกันเลยว่าเราจะได้กันไหมจะเป็นยังไงบ้างครับมาดูหมาย เลยครับนี่ครับนี่คือสวนยางครับผม สวนยางแปลงนี้ที่สุราษฎร์ธานีครับก็ประมาณ4 ไร่ครับผม4 ไร่เป็นสมบัติพ่อนะ สมบัติของพ่อที่พ่อให้ไว้ก็ หลายปีครับผมก็ยังอยู่นะยังไม่ได้จำหน่าย ไปไหนยังอยู่นะ ไว้ต่อยอดนะของพ่อหน้าไว้ต่อยอดครับ ยกไว้เพื่อจะสร้างบ้านให้ลูก อยู่นะครับผมเอา เดี๋ยวไปดูหมาย ดูหมายครับผมดูหมาย ตรงนี้เป็นสวนมะพร้าวครับสวนมะพร้าวทั้งนั้นครับสวนมะพร้าวเลยเพราะว่าที่นี้ก็ปลูกพืชเชิงเดี่ยวครับผมพืชเชิงเดี่ยวก็เป็น ยางก็เป็นยางเป็นปาล์มก็เป็นปาล์มเป็นมะพร้าวก็มะพร้าวมันเชิงเดี่ยวไม่เหมือนที่เรา ปลูกที่พนมนะครับไม่เหมือนที่พนมเราปลูก ไรนาส่วนผสมเราปลูกหลายอย่างหลายชนิด เพราะว่า ไม่นึกเหมือนกันว่าจะแบบไหนแต่ว่าเคย เห็นมาที่เขาทำมาเราเคยทำตาม เพราะตอนนี้ของสายชนอีสานทุ่งใต้ก็ที่พนมนะ ก็ทำเป็นไรนาส่วนผสมตามทฤษฎีร9ไรนาส่วนผสมครับผม ถึงตอนนี้ก็ มาที่บ่อนก ก็มี 3-4 ไร่ก็ คิดว่ายังไม่ทำอะไรนะให้เป็นป่ายางไปก่อนเพราะว่ายางก็ยังตัดมีคนตัดมีลูกจ้างตัดขายน้ำอยู่ครับ เอาไปครับผมครับนี่หมายที่เราจะลงนะครับผมนี่ครับเป็นคูร่องปาล์มครับผม ของ พรรคพวกของอีสานลั่นทุ่งใต้ทีมงานอีสานด้วยวันนี้ก็ผมมาคนเดียวครับผมเพราะว่า ทีมงานไม่ได้มาครับผมเมื่อคืนครับเมื่อคืน ดูหน้าตาครับเมื่อคืน จับผึ้งครับผมจับผึ้งโดนผึ้งต่อยไป เข้าที่ตาครับเป็นบวมครับตอนนี้ นี่ครับหมายที่เราจะลงวันนี้ก็ผมมาคนเดียวครับผม ครับมาคนเดียวครับวันนี้นี่ เดี๋ยวจะดู ดูหมายที่เราจะลงนะผมคงจะไม่ได้ถ่ายดูครับเพราะว่า นี่ครับหมาย ก็เป็นคูร่องปาล์มนะครับก็หลายคูครับ เดี๋ยวต้องลงก่อนนะครับเพราะว่าวันนี้ผมมาคนเดียวครับผมเพราะว่าทีมงาน ผู้ใหญ่ศรีน้าแดงน้าสนเขาไม่ได้มานะครับเพราะว่า ผมมาทำธุระที่สุราษฎร์ธานีแล้วก็คืนนี้ก็จะพักที่นี่ ก็จะทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดูกัน คงจะไม่ถ่ายดูนะจะให้ดูตอนเก็บกู้ สักประมาณ ช่วงค่ำๆนะ ค่ำๆเราจะเก็บดูกัน สักครั้งหนึ่งนะครับผมเอา ก็ฝากไว้ก่อนเดี๋ยว วันที่จะใช้ครับวันที่ใช้ ก็มีอยู่ก็เป็นตา5 เซนนะ5 เซน5 เซน 5 เซนครึ่งครับผม ประมาณ5 เซน 5 เซนครึ่งเอา เดี๋ยวมาดูกันแล้วก็ คงไม่ถ่ายดูครับผมค่อยดูเวลาเก็บกู้นะ
Head in the clouds, and I'm not coming down. I used to swim.
ครับผมนี่ครับอ้วนกันลงแล้วนี่ครับนี่ลงอ้วนแล้วนะ ก็พอดีไม่มีที่มาวันนี้มาคนเดียวครับวันที่ก็ได้ ไม่ได้จ่ายดูก็จ่ายอ้วน5 เซนครับ5 เซน 5 เซนครึ่งนะ ครับนี่ครับ บ้านเรากับสุราษฎร์ธานีครับ อำเภอเมือง ตำบลคลองน้อยอำเภอเมืองครับจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ บรรยากาศตอนเย็นครับผม ตอนนี้ก็ วันนี้มา ทำภารกิจครับก็เลยมา พักผ่อนสักหนึ่งคืนนะครับนะพอดีที่มาไม่ได้มากับผมมาแต่สายชนอีสานลั่นทุ่งครับ ก็มาเที่ยวกับมันเย็นๆมันก็ สบายใจตามวิธี พอเพียงวิธีหากินแบบบ้านๆเรานะครับนะ ก็จะ ทำคลิปไปท่านผู้ชมได้ชม โอ้โอ้ปักใต้บ้านเรา โอ้โอ้ปักใต้บ้านเรา แม่น้ำภูเขาทะเลกว้างไกลอย่าไปไหนกลับใต้บ้านเราอย่าไปไหนกลับใต้บ้านเรา บ้านเราครับแต่ว่าไม่มี งานไหนนะครับที่ว่า จะอยู่ทำงานได้เป็นหลักเป็นแรง ปักใต้บ้านเราดีว่าเลยครับผม มันเพื่อก็ปูปลาหากินง่ายครับ ผู้คนก็ใจดีครับ วันนี้ก็สบายใจนะครับเพราะว่าได้มาบ้านเดิมครับ ก็มาทำคลิปมาท่านผู้ชมได้ชมกัน ก็ลงไปหมดแหละครับอ้วนก็เดี๋ยวค่อยมา เก็บชมกัน เวลาเก็บกู้ สักครั้งครับแล้วก็เราจะมาเจอกันอีก ครับนะ วันนี้ถือว่าบรรยากาศโอเคครับ ฝากติดตามกดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้อีสานลั่นทุ่งใต้ด้วยครับผม จะพยายามสร้างสรรค์คลิป ไปเรื่อยๆครับเพื่อ ท่านผู้ชมนะครับนะ ก็ลงไปประมาณเรา ก็6-7 ตัวแล้วครับนะ เอากับเดี๋ยวคอย มาเจอกันไหมใครว่าบรรยากาศดีมั่งไม่รู้นะแบบนี้นะ ครับเป็นสวนปาล์มครับเป็นสวนปาล์มแล้วก็สวนปาล์มไปเป็นสวนหมามาก็เป็นสวนปลาครับตอนนี้เป็นสวนปาล์มหมาเพราะว่า ปาล์มเป็นเศรษฐกิจที่เขาได้เงินไวครับเขาก็เลยสร้างเป็นสวนปาล์มหมา ขู่ร้องก็ยังมีห้าปลาลูกกินได้กันตลอดนะครับนะ ได้กันทั้งปีทั้งชาติเราไม่เอาใต้ครับแต่อยู่ปากใต้มาเรากับผม เอากับผม ว่าอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดไลค์แชร์กับผม เดี๋ยวคอยมาเก็บกู้กันนะครับนะ
2,000 years later.
นี่ก็ มา เกือบจะมืดครับเกือบจะมืดนิดนึง เกือบจะมืดหน้าตาก็คงจะเหลกันเม็ดครับเพราะว่ามันจะมืด ก็รู้ครับคือสายชุนอีสานลั่นทุ่งใต้กับทีมงานไม่ได้มาวันนี้ก็มาคนเดียวครับ ก็อยากจะสร้างคลิปสร้างสรรค์คลิปให้ท่านผู้ชม วันนี้ก็ เรามา คิดว่าจะมาลงอ้วนนะครับนะลงอ้วน เดี๋ยวจะมาให้ดูอ้วนครับผมให้ดูอ้วน เพราะว่ามาคนเดียวขากลองก็ไม่มีวันนี้ได้แต่มาซีรีส์มาเดียวครับ โอ้มันทำยากครับ เวลาลงให้ท่านผู้ชมก็ลงไม่ได้ให้ดูวิธีการลงก็ ให้วิธีดูวิธีการลงไม่ได้ครับผม ก็ให้ดูว่า มาลงปลาครับเป็นไฟธรรมชาติครับบรรยากาศ ก็มืดนะตอนนี้มืดสักนิดครับ ให้ดูข้อฝาเพื่อนั่นครับผม บรรยากาศมันมืดไปสักนิดแหละแล้วก็ มันว่าเวลาครับจำกัดครับผมก็มีบ้านคนนะ อยู่ข้างอ่างกับข้างซ่าครับ ก็ เดี๋ยว ครับตอนนี้เราก็ได้เวลาพอสมควรนะครับที่เราลงอ้วนไปก็ ตอนนี้ก็ 21 นาฬิกานะ 21 ครึ่งเลยนะครับ เราจะไปเก็บอ้วน เก็บกู้อ้วนกัน เที่ยวลงก็คือ5 เซนนะ5 เซนแล้วก็7 เซนว่าเราจะได้พุ่นไหม ก็ประมาณ2 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงว่านะครับนะ เดี๋ยวก็ พอดีก็ เด็กปิดคืนนี้เอาเดี๋ยวเราจะไปดูกัน จะได้ให้ท่านผู้ชมดูสักนิดนะเพราะว่า ไม่รู้จะได้เทียบไหนเพราะว่ามันไม่มี ตากล้องวันนี้ครับผมใส่ชุดอีสานลงใต้ก็ วันนี้ถ่ายเองเป็นตากล้องเองเป็นครบทุกรูปแบบครับเดี๋ยวไปดูกันเลยกันนะครับผม ว่าจะได้พ้นไหมครับ ถือว่าโอเคนะครับนี่ครับถือว่า ติดมากครับติดมาก นี่ครับ น่าจะยืดครับผม ไม่เห็นไม่เห็นครับท่านผู้ชมนะ ไม่แน่ใจครับ โอเคไม่โดน ถือว่าโอเคครับถือโอเคนะครับนะ ทีนี้นะครับ เพราะว่าเราทิ้งไว้นานครับในเดือนไม่ได้มาหานะครับ ไม่ได้มากรอบ เดือนบางเดือนนะครับไม่ได้มา
誰かの声がする。誰かをずっと呼んでいる。
เจ็บครับเจ็บคนนี้ ไม่อยู่ไม่ เอาละครับเนาะ โอ้ นักครับ ไม่ นี่มันไม่ติดปลาย โอ้มันภาษากันครับเนาะ ถือว่าจะได้ครับดูนี้ครับ ใส่ก็พอๆคือนั่นนะครับ ที่คือเอามากับ อาร์ตี้ด้วยครับ ทีนี้ก็ ไม่ปลิวนะครับเนาะ ไม่ปลิวปลิว นี่นะครับ
誰かの声がする。誰かをずっと呼んでいる。日の光が少しずつ空気を。
ปลิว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  ไม่ ก็หมดกันนะครับ รุดครับ ถือว่าโอเคครับ มีตกใจฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ ให้ทีมงานอีสานลั่นทุ่งลั่นทุ่งใต้ด้วยครับผม วันนี้ผม ลุยคนเดียวก็จะคลิป ให้ท่านผู้ชมได้ ขึ้นมา เพราะว่าห่างหายคลิปไปนานก็ไม่ดี เดี๋ยว ไม่มีคนติดตามมาครับผมจะพยายามทำคลิป ครับผู้ชมได้ดูสนุกสนาน นะ นี่ครับ
誰かの声がする。誰かをずっと呼んでいる。
หัวเดียวครับไม่มีนะหัวเดียว
日の光が少しずつ空気を
นี่ครับ โอเคเลยครับลูก ตัวเดียวครับตัวนี้ ก็ตีคือมาลงครับ มาลง คือเต็มมาด้วยครับ นี่ก็ น่าจะโอเคครับ เดี๋ยว ก็ไปดูข้างบนครับ ก็ ไปดูข้างบนครับ ก็ปัดเตือนแป๊บๆครับผม นี่ครับ ผลงานครับ นี่ครับ ผลงานที่นี่ที่ ได้ครับก็ ไม่ต่างจากคืนนั้นนะครับนะ ก็ติด30 โลครับ โอเคครับ เรียกรถมาใส่ โอเคแล้วครับผม ใครชอบคลิปนี้ครับติดตามฝากกดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับ ด้วยครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปต่อไปเดี๋ยวจะไปดูวัน7 เซนครับคืนนี้ เดี๋ยว ไปดู7 เซนก่อนนะครับผม คงจะไม่ถ่ายให้ดูนะครับถ้ามีจะติดเดียวก็คงจะใช้ถ่ายดูครับผม นี่ครับโอเคเลยครับผมครับคืนนี้ครับ ครับนี่ครับมาดูกับผลงาน อวน7 เซนครับผม7 เซนก็ ยังไงก็10 กว่าตัวครับตัวสวยๆครับผม7 เซนครับ ใครตัวใจคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับ เทปตัวนี้เยอะครับตัวนี้เยอะมาครับนี่ ปลาเพียนครับผมจุดนี้ก็10 กว่าตัวครับ7 เซน ครับเดี๋ยวเอาไปปลดปลาก่อนครับถ้าผมซื้อก็ เดี๋ยวก็สรุปไปทีครับผมตอนนี้ ก็คงจะต้องทานนี้ก่อนนะครับนะไปปลดปลาก่อนเพราะว่าปลาเยอะครับทีนี้ครับ โอเคครับ นี่ครับผมเสบียงเรานะครับนะ ค่ำคืนนี้ก็ มันมืดกับมีอ้วนก็ ที่จะสายคืนนี้ครับ 5 เซนถึงครับผม5 เซนถึงคือจ่ายคือลงคลิปไปกับจุดนี้ เคยมีคลิปเลย ยาวก็ประมาณ3 เมตรนะครับ3 เมตร นี่ครับยาวประมาณ3 เมตร ครับ พอดีก็มาคนเดียวครับพอดี ทีมงานก็ไม่ได้มาปีวันนี้พี่ที่ไปได้ก็ มาคนเดียว นะเด้งหาทุน ซึ่งอยู่หัวก็เป็น อยู่หัวครับ7 เซนครับผม7 เซนนะ7 เซน 7 เซนอยู่หัวทีนี้เราจะลงสองหัวนะครับนะ เดี๋ยวมาดูกัน ก็คงจะไม่ให้ท่านผู้ชมได้ดูเลยครับเพราะว่า มันเราไม่มีทีมงานนะที่เป็นคนถือกล้องก็ไม่มีนะครับนะ ก็ขอเก็บบรรยากาศ ตอนจะคำฝากให้ทุกคน ที่กำลังคิดถึงบ้านคิดถึงใครคิดถึง คนแค่ไหนอยู่กับสัก วิวสวยๆด้วยขี้เมฆครับสุดท้าย ที่จะรับละตะวันที่ลารับครับ สุราษฎร์ธานีครับผม แล้วมาเดี๋ยวก็มาดูครับเราเก็บปูเดี๋ยวจะถ่ายดูเวลาเก็บปูครับผม วันนี้มาเวลากินจวนครับผม ก็พอดีก็มาธุระ ก็เลยพารถมาเองนะครับว่าที่อีสานและทุ่งใต้ครับก็พารถมาเองครับคือวันนี้ก็ คืนนี้ก็ปักปิงที่นี่นะครับผม นี่ครับให้ได้บรรยากาศข้างริมนี่ครับผม ครับ วันนี้ก็มืดนะครับนะ มืดเลยครับผมเอาเดี๋ยวจะลงอ้วนแล้วก็ เดี๋ยวก็มาดูเวลาเก็บกู้กันนะครับนะ ฝากวิวสวยๆครับ ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ ให้ที่มาอีสานลั่นทุ่งใต้ด้วยครับผมขอบคุณมากครับผม ครับ สรุปปลากันนะครับนะ สรุปปลากับหม้อหนึ่ง กับตุ้มนะครับนะ ชอบคำคืนนี้ครับที่ว่าติดเมื่อตะกี้จะมาปลดกันครับก็ประมาณ20 กว่าโลนะครับนะ ก็ ครับคืนนี้ก็เท่านี้นะครับแล้วก็ ว่ากดไลค์กดแชร์กด subscribe กดไลค์กดแชร์ ครับ ให้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปครับ ฝาก สร้างนันถุง ใต้ไป ด้วยนะครับนะครับ ครับกับคืนนี้ ผมขอตัวครับ ลาก่อนครับ สวัสดีครับ